ดวงคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ประจำวันที่ เจ็ดถึงสิบสาม กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด นะคะ แนะนำว่าให้ดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ เพราะว่าท้ายคลิปจะมีการวางแผนเพื่อเตรียมพร้อมและรับมือหากมีปัญหาเกิดขึ้นด้วยนะคะ ความรักนะคะ ได้ไพ่สามใบนี้นะคะ ความรักของคุณเป็นความรักที่เสียสละค่ะ เป็นความรักที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ แล้วอาจจะเป็นเนื้อคู่กันด้วยนะคะ เป็นความรักที่ดูแลเอาใจใส่นะคะ แต่บางคู่นะคะก็เป็นความรักที่ชั่วคราวค่ะ ไม่แน่นอนนะคะ แต่ก็เป็นความรักที่หวังดี เป็นความรักที่เอาใจใส่นะคะ บางครั้งก็เป็นความรักที่ไม่หวังผลประโยชน์นะคะ ถ้าถามว่าคู่รักที่จากไปแล้วมีโอกาสที่จะกลับมาไหม ในไพ่บอกว่ามีโอกาสที่จะกลับมานะคะ แต่ก็กลับมาแค่ชั่วคราวแล้วก็ไปอีกค่ะ แนะนำนะคะให้ไปทำบุญนะคะ บริจาคเงินให้กับโรงพยาบาลนะคะ บริจาคเงินให้กับมูลนิธิเด็กนะคะ บริจาคเงินให้กับมูลนิธิสัตว์จรจัดนะคะ ถวายน้ำให้พระนะคะ เพื่อเสริมดวงในเรื่องความรักค่ะ